พีน่าคาร่าค่ะ นี่เฮลมากเลยนี่เฮลพิซี่เนี่ย
นี่ลงไปดูข้างล่างไหม สวยสวย เมียพี่เองอ่ะ
เรียกสบู่อะไรให้เมียยัง
ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่อันนี้นางระบำ
ไม่ใช่นี่นางระบำนางยกหมดแล้วค่ะนี่แม่ยก
อันนี้ครับ
นี่นางเอกค่ะ
สงสัยต้องไปหาไฟมาเพิ่มไปตรงเนี้ย
คืนนี้เล่นไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าไม่ใช่ลิเกจริงแต่ไงคืนนี้สู้ตายค่ะ
ขอหลังภาพนะครับ
นี่ผีเปรตยิ้มหวานๆหน่อยค่ะ
นะครับ อีกสักครู่เดียวนะครับอดใจดูเท่านั้นเอง ตอนนี้ก็แอบดูไปก่อนนะเอ๊ะตัวเองออกหรือยัง
ก็เป็นว่าผมขอเริ่ม ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการในวันนี้นะครับ รวมใจสู่ไทยแลนด์นะครับชื่อนี้เพราะมาก จากนั้นก็จะมี ลิเกให้ชมนะครับและหลังจากนั้นต่อไปก็จะมีรายการรำวงนะครับ โดยเราจะใช้พื้นที่ของตรงนี้ทั้งหมดนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับเงินรายได้ทั้งหมดนะครับเราจะสมทบทุนถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ครับสำหรับคนชาวไทยใน boston นะครับก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับเราจัดงานนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะมีส่วนร่วม ในวาระที่ ในหลวงของเรานะครับครบ ครองราชย์นานถึง50 ปีนะครับ
ตอนนี้เราจะเปิดทำการแสดงลิเกในเรื่องชาละวันให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับตอนแรกนั้น ในตอนนี้คืนนี้นะครับเราจะเสนอในตอนชาละวันข้ามตะเภาแก้วตะเภาทองไปทำเมียนะครับณ บัดนี้ ฉากแรกขอพาท่านไปพบกับชาละวันนะครับนำแสดงโดยคุณยอดแห่งร้านสยามคูซินครับ อายกันนะ ผมก็อายด้วยไม่ใช่ไม่อาย สิบนิ้วพนมก้มกราบวางอกมันนาแม่ยก วันนี้ผมยอดชาย มาลองให้ท่ ได้ยิน ถึงแม้จะเป็นจระเข้ แต่ผมก็เท่น้องไม่เบา พบกับสำเนียงเสียงเศร้า มาประชันให้พวกเราตัดสิน ขอแม่ยกจงเมตตา ผมร้องหาพวงมาลัย ขอกราบวอนวอนไว้ วางไทยมาลัยสักชิ้น ขอมาลัยพวงงาม ของหนุ่มสยามคู่สิ้น
หันหน้าเขาเข้าหาคนดูเลยแกหันก้นได้ไงพวกป้าถลาที่หน้าถ้ำเราเต็มเลยป้า จ๋า
อ้าวเพราะสิ
วิไลวันเมียคนอื่นฉันเรื่องรายวัน
ถ้าเราเมื่อเรียกผิด
เนี่ยเรียกผิดเรียกถูกเนี่ยสงสัยแล้วเนี่ยสงสัยแล้วเนี่ย
ไม่รู้ล่ะถ้าเราเมื่อเรียกชื่อผิดผลักลงเตียงไปเลย
บ้าเหรอ จ๋าจ้ามาเลยจ้าจ๋าจ้า จะให้เปิดถ้ำไหนก่อนจ๊ะ จะเอาถ้ำเล็กถ้ำใหญ่ เอ๊ะหรือว่าใหญ่พอกันนะ อายอายเลยว่าแกหน้าด้านฉันอีก
น้องก็ไปอาบน้ำมา อากาศมันเย็นเดี๋ยวพี่รอเดี๋ยวน้องจะไปฉี่ก่อน
วันนี้เราได้มาถึงแม่น้ำชาว อายนี่คนที่อายอยู่
ไปตรงกลางไม่ได้สายไม่ถึง
คนแปลกหน้านะเนี่ย
เดี๋ยวสิ
นี่เรามาเจอผู้หญิงสองคนลงเล่นน้ำ นี่จับตัวได้แล้วเนี่ย วันนั้นเยี่ยวสายตาใช่ไหม
ฉันไม่รู้จะเคยไปเยี่ยวทุกวันตรงนี้นะ
วันนี้ลูกสาวใคร นอ
นี่หล่อนเป็นใคร จริงยะ
อาตายอีนี่มาจากไหนเนี่ย
อุ้ยตายมาเจอจระเข้เผือก
เขาบอกเขาจะไปเที่ยวแม่น้ำชาวเขาจะเจอจระเข้เผือกสิยะ
เผือกทั้งตัวแล้ว นี่เมื่อกี้ แก่ๆยันยานอย่างหล่อนนะผัวเขาก็ทิ้งนะสิ
อุ้ยตายว่าเรายาน ไปยกเครื่องมาแป๊บๆเนี่ย
ระวัง ระวังของหลุดจะเต้นมากคุณป้าขา
มันเรียกป้าสมน้ำหน้า
แต่เรียกว่า ใครๆก็เรียกใหญ่กันทั้งเลยจ้ะ
เดี๋ยวมาเรียกป้าเนอะ
นี่จะเข้ามากลับไปได้แล้ว
อีนี่มันใครวะอีเห็บปลาฉลามที่ไหนวะ อีนี่ออกไป
ฉันก็มีไง
ไว้มึงเบียร์ตอนไหน
เมื่อกี้นี้ ทำไมเอา
เอากันเป็นสกายแลบเลยนะเร็วจัง
วิปลาเดือดตาน ดูสิบ้าน บ้านถนน นี่พวกฉัน ทั้งคน มาทำสัปดนอยู่ได้ อย่ามาเปิดสั้นเปิด
พี่ด่ามันเลยด่ามันเลยอีหน้าด้าน
อีกหน่อยจะบาตะไทย
สมหน้าดีดีโดนด่าโดนด่าสมหน้า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหนูไปดูวิชาก่อน พี่จ๋ามานี่จ้า จะไปเรียกป้าถาก่อน ทำไมอะผัวฉันอะ แย่งผัวอีนี่แย่งผัว อีนี่แย่งผัว อีตัวแย่งผัวหน้าตา เดี๋ยวคนฉุดตะเค ชาย คนโน้นรักอีนี่ดึง สมหน้ามันสมหน้ามัน แค่นี้ก็รู้ความลับแล้วพี่อย่าไปหลงมันอีก มันรู้อยู่แถวชัยนาทาวน์เปล่า เออชาละวันหน้ามืดมันจะมืดไปถึงไหน
ไม่เป็นไร
ไม่เอาแล้วพี่ไม่เอา
เดี๋ยวคนฉุดตะแคชา คนโน้นลาคนนี้ดึง อีกหน่อยก็คงเหม็นหึง คงดังมาถึงที่นี่เมื่อก่อนหล่อนอยู่เมืองคน หล่อนโดนมาแล้วกี่ที แจ๋วเลยอีนี่นะปานกับใครว่านะว่าไหม มาเดมาด่าแข่งกันสาม
หญิงขาดผัว
ภาวนาไม่ขาดนะจ๊ะ
ถึงได้มายืนตัวสั่น
แน่นอนผัวฉันน่ะไป
นี่คงอดอยากจนปากเป็นมัน จึงดันมาถึงแถวนี้
จ๋า
ตะเคจะฉุดหรือคนจะจ้าฉันก็ยังรักศักดิ์ศรี ไม่เคยปล่อยตัวปนปี
โอ้ยมันมีศักดิ์ศรีมันมีศักดิ์ศรี
ให้ใครย่ำยีปีปน ต้องจับมึงเข้าป่าล่าง
ว้าย จริงเปล่า
แล้วเกณฑ์ช้างวิ่งชน
ไม่ยอมแม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ถ้าจะเอาช้างมาชนนะอย่าต่ำกว่า10 เชือก
นี่ถ้าจะเอาช้างมามัด
ต่ำกว่านั้นฉันไม่รู้สึก
นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบอกกันด้วยนะจะเอาช้างมัดนะมัดรวมกันนะจ๊ะ
จึงทำมาใหญ่
เท่านี้แหละเท่านี้แหละ
ต้องจับมังกรให้เฮียนให้หนุ่ม Montien บั้นสี มาบ้านเลย
มาเคลียร์กันเถิดนะ
ใครจะไปเคลียร์หล่อน
ไอ้ส่วนที่เป็นใบหน้า
เห็นผัวแล้วเป็นหมูมาชอบเนาะ
ฉันมอบให้แม่เชอรี่
จริงเปล่า
ไอ้ส่วนที่เป็นท่อนขา ให้วิมาลาไม่เอาไปกบ
ดูสิว่ามันจะเอาตอนไหน
ไอ้ส่วนที่เป็นท่อนอก
มันเอาขา
ฉันยกให้แม่คนซื่อ หล่อนคงไม่ว่ากันใช่ไหม
ว่าสิเป็นหมูมาช่อแล้ว
ฉันเอาตรงใต้ สะดือ
มาเอาส่วนชอบด้วย ส่วนนั้น
ครับเรื่องนี้ไม่มีไก่ทองนะครับ ข้างหลังฝากมาบอกว่าถ้าจะชมไก่ทองนะปีหน้านะครับ ภาค2นะครับไก่ทองออกนะครับ รับขอเสียงปรบมือให้กับลิเก Montien ของเราเลยครับ ครับทุกคนร่วมใจกัน
อายุ15เมื่อเป็นสาวรำวงเมื่อใส่กระโปรงวับวับวอมแวม ไฟสถานโลกไทยเราเริ่มต้นใหม่ยามเมื่อฟ้าราตรีเปลี่ยนเวียนไปรักนั้นใจไม่ตรีร้อยวันพันปีรัก เสมอจากคืนนี้คงต้องมีวันพบเจอแล้วใครที่มือข้าวบกมืออำลา
อ้าวหมดรอบนะครับอ้าวสาวรำวงนั่งได้ครับสาวรำวงนะครับ
รอบที่สองนะครับ อ๋อรอบเมื่อกี้เป็นรอบโชว์ นะไม่ใช่รอบแรก ตอนนี้ก็รอบแรกแล้วล่ะ
สำหรับท่าเต้นนะครับได้รับความเอื้อเฟื้อจากคุณเจอรี่นะครับ ร้านรถดีนะครับจาก ข้างไทยวิดีโอนะครับเหมานะครับรอบนี้ นะฮะ เจอเลยนะครับออกมาเลย
ยิ้มให้ก่อนส่งยิ้มให้หลอนแล้วกลับไปนอนฝัน
แหมผู้ชายไม่มีก็ต้องรักหน้าหน่อย
หมดรอบ
หมด แหมนกหวีดมืออีกแล้ว
รอบต่อไปนะครับสามชารอบหน้ายังไม่รู้นะฮะ
ครับตอนนี้
สามชาลิเกเหมานะครับเจคาเฟ่เหมาซะแล้ว
ครับรอบต่อไปนะครับเป็น รอบของ J Cafe นะครับเหมามานะครับ ในรอบของชาชาชานะครับ ยาชาชา ยาชาชา อ้าวโค้งมาเลยนะครับ แหมไม่ทันใจออกมาเต้นได้นะครับตอนนี้
จับคู่กันหมดหรือยัง
เชิญเลยครับแบงคอกเบซิล
หมดอีกแล้ว หมดซะแล้วนะครับรอบต่อไป
ครับขอบคุณมากครับแบงค์ครับวีฟู้ดครับ
ขอบคุณนะครับรอบต่อไปนะครับชาวเพชรบูรณ์นะครับเหมา หมดไปหนึ่งรอบนะครับ ไปหนึ่งรอบนะครับ
เอารอบต่อไปต่อนะครับเจเข้าครับเจ
แม่ปล่อยตัวปล่อยใจขนาดนั้นเชียว